สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทานอาหารเม็กซิกันกันนะคะ พบกับ TACO ค่ะ อาหารยอดฮิตในยุคนี้นะคะ ติดตามชมไปพร้อมๆกันค่ะ ช่วงชวนกันเข้าครัว
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วในรายการ Enjoy Everything Channel นะคะ วันนี้แม่บ้านมานำเสนออาหารของทางยุโรปกันนะคะ อาหารที่ว่าวันนี้เขาเรียกว่า TACO ค่ะ เป็นอาหารหลักของชาวเม็กซิกัน และเป็นอาหารประจำชาติของประเทศเม็กซิโกกัน เราจะพากันไปรู้จักกับ TACO ค่ะ เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าแป้งที่ทำมาจากทอร์ติยานะคะ จริงๆแล้วเขามีแบบแข็งและแบบอ่อน วันนี้เราใช้แบบแข็งแบบนี้นะคะ มาในแบบแพ็คสำเร็จรูปแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกัน ส่วนผสมของเราวันนี้นะคะ เขาจะใช้เนื้อสับเนื้ออะไรก็ได้เนาะ จะเป็นหมูสับเนื้อสับ บางคนเขาก็ใช้บีฟสับ หมูสับ ชังบีฟอะไรพวกนี้วันนี้เราใช้แลมค่ะ ใช้เนื้อแกะนะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เราจะไม่สับกันนะคะ มีชีสค่ะ ผักของเราในวันนี้มีอยู่เท่านี้แหละ มีอะไรบ้างนะคะ มะเขือเทศหั่นเต๋านะคะ แม่บ้านจะโชว์โดยที่เราจะตัดไส้กลางออกนะคะ หัวหอมหั่นเต๋าค่ะ และผักสลัดแบบหัวแบบใบนะคะ เราจะซอยแบบฝอยๆ รอเตรียมไว้ค่ะ ส่วนในของแป้ง TACO เราจะเรียงไว้แบบนี้ เราจะตัดไส้ในของมะเขือเทศออกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะหั่นให้เป็นเต๋าเหมือนบ้านเรานี่แหละค่ะ ธรรมดา หั่นประมาณอย่างนี้นะคะ เพื่อที่ว่าน้ำในไส้ของเขาจะไม่ทำให้รสชาติอาหารเสียนะคะ เราจะทิ้งแบบนี้ หั่นเป็นเต๋าแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อเข้าไปอบกันแป๊บหนึ่งให้เขากรอบขึ้นมาค่ะ อบแผ่น TACO กันนะคะ เพื่อให้เขากรอบขึ้นมาใช้ไฟอยู่ 200 แต่จะใช้ประมาณ 10 นาทีเดี๋ยวเรา
อบไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ จับดูแผ่นเขาเริ่มร้อนแล้วแม่บ้านจะปิดไฟไว้ก่อนค่ะ
ติดเตานะคะ ใส่กระเทียมสับนะคะ 1 ช้อน เนื้อแกะแม่บ้านหั่นเป็นชิ้นเล็กๆไม่ได้สับนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันแม่บ้านใส่น้ำมันพืชไปแค่ช้อนโต๊ะเดียวนะคะ ปรุงรสกันนะคะน้ำมันหอยอยู่2ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวอยู่1ช้อนโต๊ะแม่บ้านใส่พริกไทยดำนะคะแล้วผงขมิ้นนะคะวันนี้ขออนุญาตไม่ได้ใส่ผง ปาปริก้าเนาะ จะได้สี ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเหมือนผัดไส้ทั่วไป ห่อแป้งไส้ก็ควรจะมีรสเพิ่มผงปรุงรสไปอยู่1ช้อนโต๊ะนะคะ เราจะผัดกันแบบแห้งๆอย่างนี้แหละค่ะ ใส่หอมใหญ่ลงไปแล้วนะคะ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ใช้เวลาประมาณไม่ถึง10นาทีค่ะผัดกันแห้งๆแบบนี้นะคะ สุกได้ที่ประมาณนี้นะคะไม่ถึง10นาทีค่ะ TACO ของเราอบออกมาเรียบร้อยนะคะ กรอบได้ที่ค่ะไส้ก็ผัดแล้วนะคะ เราจะทำให้ดูทีละอันนะคะ แม่บ้านจะใส่ไส้ลงไปก่อน ไส้เต็มนิดนึงนะคะประมาณนี้ แล้วก็ ใส่ผักเข้าไปค่ะ
No, I don't need more. More, more, more.
มะเขือเทศนะคะ
All the
เลตัสซอยค่ะ นี่นะคะสีสันครบทุกสี on top of cheese อย่างนี้ค่ะวันนี้มีผู้ช่วยลูกหมูอาสานะคะคุณแม่ใส่เนื้อให้นะคะเนื้อสัตว์ของเรานะคะ ร่วมด้วยช่วยกันเนาะแบบนี้ค่ะ มะเขือเทศนะคะใครชอบอันไหนมากอันไหนน้อยก็ทำตามสบายที่ตัวเองชอบนะคะ ผักค่ะอยากให้ลูกกินผักเยอะๆก็ต้องใส่ผักเยอะๆปิดหน้าด้วยชีสนะคะแบบนี้ค่ะได้กันประมาณนี้นะคะ TACO ของเรานะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วง่ายๆนะคะด่วนๆ อร่อยมากแค่ไหนต้องตามไปชิมช่วงพร้อม
ช่วงพร้อมเสิร์ฟ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ TACO ของเรากับอาหารเม็กซิกันวันนี้ นะคะชิมค่ะ ได้ยินเสียงกรอบของแป้งเขาไหมคะ เราไปอบก่อน นิดนึงเมื่อกี้ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีนะคะ ใช้ไฟ 200 และลดมาเหลือ 150 นะคะ ง่ายๆนะคะกับเมนูมื้อง่ายๆ ได้ครบ Five Food Group อาหาร 5 หมู่นะคะ เพื่อนๆชอบเนื้อสัตว์อะไรก็ใช้แบบนั้น วันนี้เราใช้เนื้อแลม ผัดตรงสูตรรสชาติกลมกล่อมค่ะ เป็นไงบ้างคะ
Very crispy. A little bit cheesy, the meat perfect, has nice texture. The flavor has been blended perfectly.
ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเลยค่ะ ลองกลับไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่บ้านนะคะ แก๊งลูกหมูนะคะ ให้เราได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ วันนี้ขอตัวลาไป รับประทาน TACO ร่วมกับเด็กๆก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงเก็บตก
ช่วยกดไลค์ ช่วยกดแชร์ช่วยกด subscribe Daddy ช่วยกดกระดิ่ง ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ลองกลับไปทำกันดูนะคะเพื่อนๆ เมนูง่ายๆ อิ่มและอร่อยไปพร้อมๆกันค่ะ ฝากกำลังใจฝากไลค์ฝากแชร์ ให้แม่บ้านและแก๊งลูกหมูได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ